สวัสดีครับเมื่อนี้เราก็อยู่ที่งานชัยภูมิ ซาวด์แอนด์ไลท์นะครับ เรามาฮอดกลางคืนนะครับ มีหลายๆบูธครับ จอ LED นะครับจากไอนะครับ LED นะครับ ควบคุมระบบโดยพี่ป้อมนกกระปูดนะครับนี่ครับ
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ ยอดจริงเลยโอ้เจอที่ไหนนาน
เอ้ากัปตัน Channel ก็มา กัปตัน Channel
ถ่ายรูปด้วยหน่อยถ่ายรูปด้วยหน่อย
เอาไอ้ไงก็ได้เสืองามเนี่ย
ครับ
ตัน กัปตันนะครับเฮียกัปตัน
น่า ไหนแหละของฝากกัปตันนม ไอ้นม โอ้จอดีชัดดีเลย
ไอ้ไก่กินข้าวหรือเปล่า เข้าไปในบนมอง
บัว
ห่างเขาปีนแนวนี่
ว่าเขาปิด2 ทุ่มไปหอดหาทางออกพอเขาปิดประตูละ
4 ทุ่ม โอ้เขาจะปิดเหรอตัวนี่
เขาปิดแล้ว2 ทุ่ม คือว่าปิด3 ทุ่ม
เดี๋ยวเดินดูในงานครับ
ยังเห็นไหมครับไม่เข้ามา
ไปไกลจะเข้าไป นี่ก็บูธ PRK นะครับดีครับ
ดีครับเป็นคนครับ
โดยอาจารย์เฮีย สุดหล่อ พี่ชายแสนหล่อเฮียจักร
ครับ
เนี่ย <laughs> ของแท้
สวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
มากับ อาจารย์เจี๊ยบ อะไรครับ
สวัสดีครับ
กัปตัน Channel
สวัสดี FC กัปตัน Channel นะครับ วันนี้เรามาที่จังหวัดชัยภูมิ มาเพื่อพบกับเจ้าพ่อพญาแลนะครับท่านเจ้าพ่อพญาแล จะพาชมเครื่องเสียงข้างในครับตอนนี้
ชมเครื่องเสียงครับข้างใน
ของดีครับนะครับ พูดดีครับโอ้มาจากเมืองอุบลราชธานี
ตัวนี้ มูดชัชวานนะครับ
ได้ละ ได้ละอุบลมิวสิกอยู่ไหน พูดเครื่องเสียงนะครับ ตามไปครับ เพราะตอนนี้เรามาที่ประมาณ
สวัสดีครับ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 
การกินนะครับอาหารการกินสวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่รายการครับสวัสดีครับ สวัสดีครับป๋า ครับ สุดยอดถึงครับ
เสียตัวทำอะไรครับเสียตัว
เจ้านะครับเรา
เจอคนอุบลแล้วจะมาเจอคนอุบลดีกว่าเนี่ย
อ้าว
โอ้ยมา
เอเชียไลท์เอสาว
FC เอาขึ้นมาช้าเลยวะกำลังใจมันมีคนมีคนมานั่ง
โอ้
เอเชียไลท์แอนด์ซาวด์ครับ
สวัสดีครับ
ทดสอบยังครับระบบ
ทดสอบเรียบร้อยแล้วคุ้มผ้าแล้วครับ
มันมีเสียงถ่ายรูปด้วยไหนครับ
เปิดไหมเปิดไหมโอ้ยว่าท่าน
มาถ่ายรูปผมฟังหน่อยโอ้
เปิดไหมเปิดไหม
มาถ่ายรูปนะครับ
ครับผมครับผม
เปิดไหมมัน
ขึ้นไม่แล้วให้สายันได้
บ่แม่นเปิดไหมเพราะว่าปิดจังไหน มันบ่ทันอยู่ในวิดีโอเปิดไหมครับเปิดไหม
ตีกลองครับ เอาดิครับ ถ่ายรูปนะครับ
โอ้
ครับครับครับ
กองอาจารย์ต่อมอซอ
ใกล้ๆถ่ายรูปครับ ยานุ่น
ชัดไหม ฝากงานสกลนะวันที่ 28นะ
นะครับ สกุล
บอกว่างก็ต้องไป
ครับผม
ไป2 โมงเช้าก็ไปใส่บาตรก็เอา
ครับผม
ต้องไปในวันที่
นี่ครับสกลนครวันที่เท่าไหร่ครับ
28ครับจะฝากเชิญบอกไก่ด้วย
8 ตุลาคมนะครับเนาะ
เผื่อไปออกบูธ
นะครับ
จำหน่าย ไปเที่ยวงานประสาทพึ่ง วันงานเลยเหรอวันนั้น
วันนี้พี่โตมาในแบรนด์ของจิ๊บใช่ไหมครับ
ครับเป็น
จิ๊บ VIP โอ้ซาวกอง เลยเนาะ
ของตอนออกฟังของนี้แล้ว
มาไม่ทันครับมาไม่ทัน
มาดึกหน่อย
โอ้ยเดินทางมา
เฮียอยู่ไหนครับเฮีย
ยันไม่ได้กลับเลย
นี่เนี่ย
ครับ
เรื่องใหญ่ระบาดนี่
เราจะ
เอารถแห่ครับพี่
โอ้
โน่นโน่นโน่นอย่าลืมอย่าลืม
อย่าเฝ้าปิดครับอย่าเฝ้าปิดเพราะว่าจะเปิดเพลงฟังอยู่
ว้าย
<laughs> ระบบเสียงกิฟครับโอ้มิกตัวนี้ครับ
ตัวนี้แหละเข้ามือที่สุดแล้ว
มีตัวนี้คุ้นๆเว้ย
มิกสายัน มิกสายัน
มิกอาจารย์อ้วนตัวนี้
อะไรวะ
<laughs>
อาจารย์อ้วนเนี่ยอาจารย์อ้วนไม่มาก็ต้องไม่มาเมื่อวานเมื่อก่อนก็ยังอยู่ชัยภูมิอยู่
อาจารย์อ้วนอยู่ไหนครับเนี่ย
ตอนนี้มารู้แล้วเมื่อวานเมื่อก่อนยังอยู่ชัยภูมิอยู่
ครับ โอเคครับขอบคุณพี่ๆ
โน่นเฮียอยู่โน่น
ครับ
พี่นุ่นมาถ่ายรูปหน่อย บรรยากาศนะครับ
เอามาไหมอาจารย์
อาจารย์ กัปตัน Channel มาถ่ายรูปหน่อย
กัปตั น Channel นี่ครับ FC น้องกัปตัน Channel
ถ่ายรูปนะครับ
บรรยากาศในงานครับ มีประมาณจักแบนครับไอ้ไร
มันหลายบ่
หลายอยู่ไหมครับ
10 กว่า
น่าจะ10โอ้มันสองแถวครับโอ้ย20อยู่หรอก 30
ฟังละ 10เลยครับ4 คูณ 4
ฮะโอ้มี4 คูณ 4ด้วยนะครับบนฝั่งนู้นนะครับ ไปเดินเลาะดู กัปตัน Channel ไม่อธิบายเลย
ไม่พลาดที่
<laughs> อธิบายหน่อยกัปตัน Channel ก็จะมีกี่บูธครับมีกี่พวงครับกัปตัน Channel ตัวนี้แบรนด์ของใครน้องกัปตัน
MP ของอาจารย์จำ นี่ครับ นั่นทุกดีกันอยู่ทำไมยังไงไปทางค่าย
เยอะเยอะครับงานนี้ หลายหลายครับ โอ้ฝั่งโน้น8x8ฝั่งนี้ 12x12 โอ้หนึ่งครับต้นตำรับเจ้าพ่อวิทยาซาว
ก็ถ่ายรูปนะครับ แค่ถ่ายรูปนะครับ
ไปใกล้ท้ายรูปครับ นี่ครับ FC เลยครับสมัยผมเป็นเล็กน้อยนี่ผม
เงี้ยว่ามันดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปแล้ว
สวัสดีครับ
มันอ่อน
สวัสดีครับ ป๋าสวัสดีครับโอ
อ้าวสวัสดีสวัสดีสวัสดีโอ้ อยู่ใส่มาแล้ววะเนี่ย
นี่ครับ ทีมงานเพชรบูรณ์ก็มาครับ
ตั้งใจไม่ดีนะครับผม
เบาไกลมาเบาไกลมาโอ้ของลูกน้องไปร้านนึงนั่งร้องไห้อยู่เลย
เพชรบูรณ์
ถ่ายรูปด้วยครับป๋า
โอ้ย
เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับผม ทีมนั่น
เอาหัวล้านนั่น
ขายดอกตูมตาม
เขากล้องครับเขากล้อง
แย่งกัน
ไอ้เขากล้อง
ตึ๊บเลย
นี่ครับ
เจอกันในเฟซบุ๊กครับ
โอ้นี่ผมเป็นเล็กน้อยผม
วันพรุ่งนี้เรา
มักแห้งครับวิทยาซาวนี่
อ๋อเป็นเบนแรกที่ผมเล่นเนี่ยแหละวิทยาซาวเนี่ย
ครับ ใส่เหล่าของป๋าลงใส่
เนี่ยติดกันน่ะ
บ่โอ้นี่ครับ
มีสีเอ็มตูมตามน่ะ
บุญบังไฟยโสอยู่ข้างผมตลอดเลยนี่ข้างกันตลอดเลยนี่
โอ้อยู่น้ำกันแล้วบนรถไฟอ่ะ
เนี่ย
มวนนะครับ คนกับประตูครับ
ดีมันตกที่เว้นหรอ
โอ้โห ไปเดินดูในงานก่อน
เดี๋ยวนะครับ อ๋อ บนเครื่องเสียง
โอ้นี่ซีคุณซีมาจังสีเลยแม่น
รถแห่ขนาดใหญ่
ตัวนี้เป็นรถเครื่องปั่นไฟนะครับ
โอ้เครื่องปั่นไฟเหรอ
ของวิทยาซาวเลย
โอ้รถแห่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คนดังอุบล ดังไฟครับผม นะครับกับเชื่อมาสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์ครับสัมภาษณ์
ถ่ายรูปเลยนะถ่ายรูปนะ
ถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมครับถ่ายรูปไหมป๋า
ได้เหรอ อ๋อ
ยอดแสงเลยพ่อยอดแสง ไม่ไกล
ไอ้ไก่ของไหมครับ
น้อยเอา โอ้กว่าจะได้เจอกันอย่างนี้เนาะเฮ้ยไม่มีงานก็ไม่มาแล้วครับไม่ได้มา
กัปตันถ่ายรูป อยู่นี่อยู่ข้างหน้าอยู่ข้างหน้านู่น
พวกเราพี่ดูป่าดุนไปเลยอ่ะ เอ้าคนถ่ายเข้านิดเดียว
เขาอยู่ครับบ่ไอ้มันเตรียมเสือ
เราประชาชนครับ
ห้ามห้ามห้าม
มาใคร
ฮะ
มาใคร
มาก็ไม่ยันครับเขาจะมอน
อ๋อ โอ้ วันนี้เมื่อกี้บอก
แม่นครับ
เข้ากรุงเทพหรือยังไง
เอากรุงเทพครับไปหากำนันยุง
มีงานบอก
ผมจะไปเบิ้งเครื่องปั่นน้ำเหล้า
โอ้ไปดู
ครับ
จะเอาเครื่องปั่น โอ้โหเดี๋ยว
ตั้งเลี้ยวหรือครับเสียเลี้ยวหรือเปล่า
เรียกเหรอครับ
เลี้ยวเลี้ยวโอ้ย ถ่ายเลยลูก ต่อ โอ้ TF5 ครับ TF5 เนี่ย ผม FC แห้งเลยนี่วิทยาสาว ผมมากมากแต่เป็นเล็กน้อย นี่ครับวิทยาสาวครับขวัญใจผมเลยครับ ตั้งแต่ผมเป็นเล็กน้อยผมมากอีหลีครับวิทยาสาวยองบางเนี่ยครับ
กับตันเสน่ห์ครับ
เอาระบบป้าเอาล่องระบบล่องระบบ
ร่องน้อยเดียว
เอาอีกเอาอีกดันขึ้นดันขึ้น
มันเพิ่นบ่ให้ร่องอ่ะ
ฮะ
เพิ่นว่าพ่อแล้ว
พ่อระบบ
เพราะว่ามัน อหย่างเขาว่าห้ามใส่เสียงมันบอก
บ่ เอาจังน้อยเนี้ยจังน้อยเนี้ย น้อยนึงน้อยนึง ตู้กลางตัวไม่บ่ครับ
ตู้กลางเก้า SPM
โอ้
SPM เขาขายทีไทยมาใบละ4,000
ครับ
เขาใส่เป็น10 ปีแล้ว ได้มาจากยโส8 ใบ
ครับ
ได้มาจากไอ้ อะไรแค่อีก16 ใบ รวมกันได้24 ใบ
DJ Elmer Remix.
โอ้ยสวัสดีครับ ครับทีมงาน FA
นี่ทีมไอ้เครื่องเสียงเมืองลิงมาช่วยงาน
ทีมเมืองลิงเข้ามาช่วยงาน
ครับโอ้
ไอ้มาตอนไหนไอ้มาตอนไหน มาทอดอันนี้มางานนี่นี่ มาพ่อ
มาน้ำกัน
มาน้ำกันเลยป่ะผม อุบลสายันซาวทีมที่เมืองอุบลครับเบาไก่ อันนี้เขามาช่วยงาน
เราไปช่วยงานทางลพบุรีทางลพบุรีก็เลยมาช่วยงานเรา
FC อุบลสายันซาวอยู่โอ้ยสุดยอดครับ ของดีของดี
โอ้อบอ้อมก็มานะครับอบอ้อม เดี๋ยวเราจะมาฟังระบบเสียงกิฟกันนะครับ
ไม่ ติดเต็นท์นี้ไปแล้วป่ะ
กิฟลองยังครับ
เข้าดีครับ
เปิดให้ฟังหน่อยครับ
เปิดให้ฟัง แหกปากให้ฟังเลยดีกว่าไหม
ผมอยากฟังระบบเสียงครับ
โอ้โห เดี๋ยวเปิดผ้าก่อน
นี่ก็อยู่ ฟังแหละครับ
วันนี้ในงานชัยภูมินำอะไรมาบ้างครับ
โอ้โห ขนมาเยอะเลยครับ เนี่ยก็ให้มา แค่เสียงกลาง 12 ลูก แล้วก็เสียงเบส 12 ลูกเท่านั้นเอง อย่างละ 12 แต่ว่าพื้นที่ฝั่งนี้ เราได้แค่ 22 เมตรเท่านั้นเองนะ
เดี๋ยวดูพื้นที่นะครับ
พื้นที่
ฝั่งนู้น
30 เมตร
จะเป็นเซต12
เซต12 เหมือนกัน
ครับ
เซต12เหมือนกัน
โอ้แต่เราได้มาอยู่ฝั่งนี้
เราได้มาอยู่ฝั่งนี้แล้วก็เต็นท์มันเตี้ยเรามีปัญหาตรงจุดนี้เท่านั้นเองแต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่าอยู่ที่การ set up ของเราเท่านั้นเอง
ครับ
วิธีการตั้งตู้องศาการตั้งตู้เราทำให้เสียงมาตกตรงนี้ได้ แล้วก็สามารถทำให้ตก โอ้แต่ก็มีติดหลังเต็นท์ตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่ไม่มีปัญหาไปถึง
ทีเด็ดทีเด็ดคือได้น้องต่อมอซอ
ฝั่งตรงข้ามได้ คือพลังของตู้ Top 10 เนี่ยมันไปถึงนั่นอยู่แล้วไม่มีปัญหานะฮะเพียงแต่ว่าเราจะ control ให้องศาของตู้มาตกอยู่ตรงจุดไหนเท่านั้นเอง
ครับ
นะแต่ตรงนี้ทำได้ไม่มีปัญหาเพราะเมื่อกี้ลองเซตเสียงเสร็จเรียบร้อยแล้วแล้วก็วันพรุ่งนี้ มาฟังไฟล์เพลงเพราะสนุกสนุกมันๆแล้วก็จะต่อด้วย กลองสดของ
ต่อมอซอ
ต่อมอซอ นะ
สวัสดีครับ
อุ้ยคือไก่เลย เอาเพี้ยนเพี้ยนดิเพี้ยนกล้อง
โอเค
น้องต่อเป็นไงมั่นใจไหม
มั่นใจครับ
ระบบเสียงดีคนตีดีกลองดี
คนตีอิ่ม เสียงก็อิ่ม
ใช่ครับ
ถ้าคนตี กินแล้วไม่อิ่มเสียงก็จะไม่อิ่มด้วย
อ๋อ
ดังนั้นเราก็ต้อง อัดมือกลองให้อิ่มเต็มที่ก่อน
เอาช่องผมเอาไว้แค่นี้เอาเรียนเชิญอีกช่องครับ
สวัสดีครับ
เรียนเชิญอีกช่องครับ
โอ้โหหลายช่องเหลือเกินครับลุมเลยครับลุมเลย
โอเคครับ